สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน OFFICIAL ครับตอนนี้เวลาบ่ายโมง 50 นาทีนะครับมาถึงบ้านนะครับ มาถึงสวนแล้วนะครับ เลยมาแล้วนะครับเลยบ้านนภใต้มาแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะไป หาพ่อใหญ่นะครับไปหาพ่อติวนะครับ นี่แหละครับทางมาบ้านพี่น้อง เขียวชุ่มฉ่ำนะครับ ก่อนลงแม่น้ำโขงครับ แถวนี้มันจะเป็นที่ท่องเที่ยวนะครับ ที่ท่องเที่ยวนะครับ นี่ทางเข้านะครับพี่น้อง ไม่ห่างจากถนนมากนะครับ นี่ช่างมาไหมเนาะ ฝนตกช่างไม่ค่อยเข้าหรอก โอ้พี่น้อง เห็นไหมเห็นบ้านไหมน่ะ ช่างไม่เข้านะวันนี้ ช่างรอดินพี่น้อง เดี๋ยวเราค่อยไปดูนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูเราหาเต้าแคนก่อน เย็นๆเข้าไปดูครับ แถวนี้สวนใช่หมดเลยนะครับ ไม่มีใครอยู่หรอมั้ง คำสอนก็ไม่อยู่หรอมั้ง โอ้อยู่เลย ถึงแล้วนะครับบ้านสวนโอ้มาแง้วพี่น้อง มาแง้วมาแง้ว มาแง้วหวานในต้นนี่ โอ้ แคน แคนเอ้าคือมัดมันไว้ สวัสดีครับ ปล่อยมันปล่อยมัน เฮ้ย เขามัดไว้บัดนี้
อาบน้ำ
กบไปใส่
นอน
สร้างบ่มาติมือนี่
ประมาณ4-3 มื้อ
เขาทาดิน โอ้ โอ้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  นั่นนั่นเฮ้ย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  มานี่ รีบไปเอาอันเพราะอาหารมา ซื้อมาให้มัน นี่หนารถเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันกิน สร้างเขาถ่าดินเขาโทรบอกอยู่ ดินอันนี้ เฮ้ยเฮ้ยหมอนี่
ยังได้สิได้
เออมันก็เป็นคิวอยู่คิว
นี่เขาสิมา
แมนพอลาดอีกสองสามมือเข้ามา
เขามาจกน้ำเขาไต่นี่เขาจะมาให้ที่รถเราอะ
อืม อ้าวอ้าวกินเลยแคนเปิดให้มันกินเลย
แม่จะไว้ที่
เอาใส่ถ้วยมัน
มันเด็กไว้ยังต่ำ
หลังตามมัน
โอ้ไปอาบน้ำมาเองวะนี่
ก็พี่อาบพระผู้
แคน แคน
ซื้อยามัดมาสีมัน80 บาท
แคน
ไปหาของ
แคน
แล้วก็ที่เต้
มากินพี่มากินพี่ มาพี่มาพี่ โอ้ โห โอ้โห นี่ เฮ้ยยำนี่ได้เฮ้ย บ่ยำซ้ำ
กินเลย
ครับ นี่
มึง ยำมึงต้องยำก่อน กินโลภมาก เขาจะมีงานยังอยู่บ้าน
แต่งเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยป๊าดกินไหม อย่าโลภมากที่มืดถ้วยนึงแล้ว เดี๋ยวมันก็หัก
แก่บ่
แคน
กินถึง
กลืนเอากลืนเอาเนาะ
ซื้อยามัดสีไหนว่าเข็ม80 บาท ส่วนมัน
เอานอกแต่ละเมา
น่าใส่
น้องเลย
อ้าว
ตู้
เงินเดือนออกเนี่ย โอ้จะซื้อหลายเลขหัน เอายกขึ้นมาดี
ติดปุถาอยู่600อยู่
ๆอ่ะหนึ่งสอง
สองหวดบ่ถือ
อ่ะหนึ่งสอง อย่าวางหนาเอาลงอีกเออ อ้าว เอาครับสอน ค่าตัดหญ้า ใส่หลายบ่ได้ได้เงิน เอาไป2,000
ครับ
วี2,000วีมาวี
วิ
พี่นางไปใส่
นั่งอยู่มาให้ไปเบิ่งยายยายบ่สบาย
บอกเอาฝากให้เรา1,000เอามายืนคู่กัน
ครับ
ไม่ติ้วมา เออ
นั่งอยู่นี่แล้ว
ครับเขามามันบ่เห็น เจ้าโซ่ตัว
ยื่นไป ยื่น
อันนั้นแม่นนั่นแม่เออ ตีออกเออ นานๆที เอาหนึ่งสอง ยกขึ้นมาดียกขึ้นมาอ่ะ โอเค เอาหมอนี่หมอบิ๊กบิ๊กบิ๊กเอา100พ่อ เอา เออ เบิ่งแค่นกิน เอาหมดแล้วติถ้วยนั่น แม่ เมื่อได้ช่วยนั่นน่ะ ปาด
404เฮ้ยออก06
พอแหงซื้อสูตรเก่าก็8เก่า ปาดมันกินมืดแล้วไหมพูดน่ะนอนเซยแคนมานี่มานี่ แคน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 เออกบเอาอันอีนี่ลงแน่ล้างรถ เขาจะเอาหอมบัวให้เมื่อวานนี่
โอ้ยหอมบัวเบิดเลย
สอบหนึ่งกับถุงหนึ่งเปิดท้ายเอา นั่นคือแดดดีครับ พ่อกวยนะครับพ่อกวยเอาให้เมื่อวาน นั่นเห็นบ่น่ะ สอบหนึ่งกับถุงหนึ่งอยู่ใส่ถุงมัน แม่นไว้ได้น่ะ เหียซะเนาะ มาถึงบ้านแล้วเฮียนั่น เทออกมาโหลดมันสิเน่า เทออกโหลด แล้วก็ตากไว้ ให้กระสอบมันเน่าเลยโอ้ย
เอ้ยบางที
โอ้ยอีหยังเนาะ เทออก แคน มันสกปรกอย่าไปเล่นมึง แม่งมันหลายหลายเนาะยำม่วง
โอ้ยตะกี้แห้งไล่กว่านี้ได้เบิดเลย
เททั้งรางสิกบ เทแล้วก็หอยไปนี่นี่
เห็นว่า
เด้นี่ไม่ฮะ
โอ้หอยใหม่เนาะ
เออขาบไว้ขาบไว้
เออได้เสียก่อน
อะไรคุณน่ะ เราเอาหายเมื่อวาน หลงทางไปพอเราละ หอมบัว FC
โอ้บักคักจ้ะว่ามัน
เอาไปปลูกได้พอซุ่มน่ะ
กินดี
นี่ซุ่มน่ะ
ต้นนี้งามพอ
เออ
ไป
นี่ต้น
งาม
เดี๋ยวกลัว
เขาปลูกหอมบัวขาย เราเอาหายถุงหนึ่ง สุขภาพแข็งแรง อยู่ได้อีกร้นเนาะ
หมดแล้วเว้ย
ผู้สาวเด้
เช้ามากทุกหา
โอ้
14แล้วก็กิน
โอ้ยเขาหลายเขา
ค่าไฟมากหรอบ่
16หมดแล้ว
หลังนั้นได้สิจ่ายแพงเนาะ
อะไรเนาะ ขาดโอ้
เขาบอกใครได้ตัดเล็กตัดหยังบ่
เขาบ่ค่อยได้ตัดเลย
อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะครับมาหอดจอดเทิงแล้วพี่น้อง วันจันทร์เดินทาง กดโอ้บักหลายหนึ่งเนาะ
เดี๋ยวให้
หอยไว้
ตัดไหมมาใหม่ ไหม
หอยเท่า
ต่อ
ขอบคุณพี่น้องครับผม
ใหม่มาใส่ครบ
แม่นหาใหม่ๆมาใส่
มีตอกนี่ มันมีไปเยอะกัน
มันก็ถือคนตัวเนาะ
เอามันก็ถือ ใช่ต้นติ
เล็บมาผี
พุ่นไว้ทางหลังพุ่นกบพุ่น ข้างนอกพุ่น
ข้างนอกก็ได้
พดบ่ถือดอก
นี่
อ่ะ
ตัดใหม่
พบกันใหม่ครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม